เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำอะไรข้าวดาวเหนือ
กางเต็นท์นอนตอนนี้ค่ะ
อ่ามากางเต็นท์นอนกันนะคะ
ไม่เปิดแอร์มันไม่มีแอร์ด้วยนะ
เต็นท์เต็นท์ใครนี่เต็นท์ของใคร เต็นท์ของลุง
เดียว
เต็นท์ของลุงเดียวแล้วก็ที่นอนลุงเดียวเดี๋ยวมาลองกางกันว่าจะนอนได้ไหมโอเคไหม โอเคดูกันเลยไหม
ดูกันเลย
ไป let's go อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ
เสร็จแล้ว
นอนจริงหรือเปล่าวันนี้
จริง
นอนจริง นี่ลองลองเข้าไปดูดิเป็นไงนะเข้าไปดูดิ เข้าไปดูหน่อย
ไม่ดีเลย มืดมากสีดำมืดอ่ะ
สีดำเลยเหรอ
ใช่ ลองกลางมันใหญ่สิ
ใช่ อันนี้อันนี้จะเป็นอันนี้ลูกเป็นไง
เอ๊ะ
นอนได้ไหมถ้าจะนอน
ร้อนมากไม่อยากนอนหนูไม่หนูหนูหนู
เดี๋ยวเราเปิดอีกฝั่งนึงกัน
หนูอยากหนูไม่อยากนอนแต่หนูอยากนอนนะแต่หนูชอบนอนมาก
เหรอ โอเคเดี๋ยวกางเต็นท์นอนหน้าบ้านวันนี้
บายบายทุกคน
ทีนี้เรามาทำนี่นะครับ ฟองฟูกฟูกน้ำนะลูกนะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือที่นอน
หนูนึกว่าเต็นท์
ที่นอน
หนูนึกว่าเต็นท์
อันนี้ปูพื้นจะทำให้นอนได้สบายขึ้นเป็นที่นอนลม
หนูออกไปได้เหรอ
เรามาสาธิตการใช้กัน เคลียร์ไปที่เลยแวบ แวบ อ่าแล้วก่อนแล้วก่อน กดก่อน
เอา
ตามนี้โอเค เดี๋ยวนะเดี๋ยวมันจะฟองเองอัตโนมัติอันนี้ท้ายก่อนนะครับลูก
เอา
มีฟังไหมอ่า ปึ๊บ โอเคเดี๋ยวใครดูมันจะฟอง ฟ้าเปิด ลมก็จะพองขึ้นอัตโนมัติเลยนะ
โอเค
อ่า ตอนนี้ที่นอนเราพองตัวแล้วนะรออีกสักพักนึงก็พองตัวเต็มที่แล้วค่อยเอาเข้าไปข้างในนะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ
หนูนึกว่ามันจะพองให้ถึงฟ้า
ได้ค่ะ ได้ละ เรียบร้อยแล้วเต็นท์ตอนนี้ สาวน้อยไปอยู่ในเต็นท์แล้ว นอนนี่จริงนะวันนี้นะ
โอเค
โอเคไหม ว้าวอุปกรณ์แคมปิ้งเหรอคะ
ใช่
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างอุปกรณ์มีอะไรบ้าง
ค่ะ ถุงผ้าไปโรงเรียนแล้วก็นมแล้วเนื้อนมสองกล่องแล้วก็พี่ช้างสองแต่แต่ว่าพี่ช้างไม่จะเอาลงมาให้
โอเค ถุงผ้ามีอะไรบ้างนี่ผ้าห่มเหรอ
ผ้าห่มแล้วก็ปลอกหมอน
ผ้าห่มปลอกหมอนนะคะ โอ้ไปแล้ว
แค่นี้แหละ ก็หนักมาก
จะไปแคมปิ้งกันแล้ว
แต่ว่า
เนี่ยสายแคมปิ้ง วึบถึงแล้วเหรอ โอ้วางก่อนวางก่อน โอ้รูดซิปรูดซิปเข้าไป
ลืมไง
อ่ารูดซิปโอ้นี่สายแคมปิ้งนะครับ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเอาของเข้าไปเลย
นม
มีอะไรบ้าง ไฟฉายเข้าไป โอ้เอ้า เข้าไปแล้ว โอ้
ระวังไว้ตรงนี้
วางวางเดี๋ยวเอาไฟไปข้างบนนี้เนาะ เอาไฟไปข้างบนนี้เนาะ
ใช่
โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในเต็นท์แล้วนะครับโอ้ดูดิ
มีนมด้วย
มีอะไรบ้างมีนม มีนมนะครับ
สองกล่อง
มีนมสองกล่องโอ้ แล้วมีอะไรอีกคะ
ผ้าห่ม
ผ้าห่มอ่ามีผ้าห่ม
แล้วก็ หมอนเอามาเองเลยนะคะ
หมอน <laughs> หมอนมาเองด้วย
แล้วก็ถุงผ้าตัวเองสำหรับไปโรงเรียนแล้วก็ไฟฉายแล้วก็
อ่า ไฟฉาย
อันนี้
อันนี้ใครบ้างเนี่ยมีใครบ้าง
นะ เน่าแล้วก็หอแล้วก็ตัวเองแล้วก็พ่อ
อ๋อมีเน่ามีหอม
แต่แต่แม่โลกไม่มา
แม่ไม่มาเหรอลูก
อยากอยู่คนเดียว
โอเคแม่อยู่คนเดียวแม่ไม่มา
วันนี้จะมาพบกันอีกครั้งตอนกลางคืน
อ่ะ
คืนนี้นะคะที่แคมปิ้งวันแรกแล้วเราจะดึงผ้าห่มที่โรงเรียนออกมากัน
โอเคดึงมาเลยค่ะ
อย่าให้แม่เห็นนะ
ทำไมอ่ะ
แม่จะดึกกว่าดิ
แม่จะดูดเหรอไม่ดูหรอกเราเอาที่นอนโรงเรียนมาแคมปิ้งได้มันดึงอ่ะถือไว้ก่อนเดี๋ยวป้าช่วยดึง
โอเคค่ะ
อ่าช่วยกันนะพอแคมปิ้งมันต้องช่วยกัน นะ
ใช่
เออต้องช่วยกันช่วยตัวเอง
หนูดึงตรงตูด หนูดึงตูด
ไฟหายไปไหนละ
นี่
จะได้
ไปอยู่หายนี่
จะได้ผ้าห่มออกมาไหมเนี่ยนี่ไง
ไปหายแบบเนี้ย
อันนี้ใครดึงมาไฟส่องไปอ่าดึง อ่าดึงผ้าห่มออกมา โอเค
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วอืม โอ้นอนคุมโปกเลยไหม นอนคุมโปกเลยโอ้โห นี่บรรยากาศทั้งข้างนอกเป็น เป็นป่านะครับ
ดูช่องช่อง
เป็น เป็นอ่าเป็นสองด้วย บรรยากาศดีนะเอานอนไปนี่เป็นต้นไม้บ้านเราเองสวน อ๋อมันสวนเลย โอ้โห ส่องหาป้าได้เลยเนี่ย
แย่งตาให้เลย
โอเคเดี๋ยวเราปิดไฟนอนกันนะคะ
ไปอ่ะเราซื้อมาเองเลยนะคะแต่ว่าอันนี้เราไม่ได้ซื้อนะคะของลุงเดียว
เป็นของลุงเดียวเหรอทำไมเราไม่ซื้อเองอ่ะ
ก็ไม่รู้ว่ามันมันโอ้โหมันสวยมากนมด้วย
เหรอ
แต่แต่มันแพง
อ๋อมันแพงเหรอคะ
ไม่รู้ว่ากี่บาทค่ะ
ไม่รู้ว่ากี่บาทก็เลยยืมลุงเดียวมาก่อนใช่ไหมคะ
ใช่เพราะอยากแคมปิ้งว่ะ
หลังจากนอนกลิ้งไปกลิ้งมาอยู่ครึ่งชั่วโมง ตอนนี้สาวน้อยหลับแล้วครับ เป็นการนอนเต็นท์คืนแรกของเธอ หลับฝันดีนะลูกเจอกันพรุ่งนี้ Good night ค่ะ
ป้าเช้าแล้ว
อะไรกันลูก
เช้าแล้ว
เช้าแล้วเหรอโอ้โห โอ้ยป้านอนหลับสบายเลย
ป้าหนูเห็นพระอาทิตย์นะ
ไหนลูก
นี่อ่ะ
สว่างแล้วเหรอ
สว่างแล้ว
ไหนคะ
นั่นแหละหนูส่องไฟฉายให้ดูเห็นไหม
อ๋อบ้านเราสว่างแล้วโอ้โหดาวเดือนอนเต็นท์ทั้งคืนกับป้าเลยนะเนี่ย
ใช่เยี่ยมมาก
เยี่ยมมากเป็นยังไงอากาศนอนเต็นท์วันนี้
ดีมาก
กลางคืนร้อนกลางตอนเช้าเป็นไงตอนเช้าอากาศตอนเช้าเป็นไง
หนาวมากเลย
เนี่ยเมื่อคืนหนาวมากก็ต้องเนี่ยครับต้อง ขอกำลังเสริมเป็นผ้าห่มนวมมา โอ้โหเมื่อคืนหนาว นอนคืนนอนเต็นท์ครั้งแรกคืนแรก
ติดใจมากเลยอ่ะ
ติดใจมากติดใจสายแคมปิ้งมากเลย เดี๋ยวเราไปแคมปิ้งกันจริงๆนะคะ
เราเป็นสายแคมปิ้งใช่ปะ
ใช่ โอเคสว่างแล้วบรรยากาศ อากาศหนาวมากตอนเช้า ที่บ้านของเราเอง โอเคค่ะ
หมอบเหรอ
หมอกมีหมอกด้วย
อ่ะมีหมอบด้วยเหรอบ้านเราอ่ะ
ใช่
มีซอสมะเขือเทศ
อ๋อสายแคมปิ้งเราทานอาหารเช้าแต่เช้าเลยนะ ดูดิมีอะไร
ไม่ต้อง ไม่ต้องให้แม่ครัวมา
อ๋อวันนี้อาหารเช้าเรามีอะไรครับสายแคมปิ้งเรา
มีมีกาแฟซอสมะเขือเทศแล้วก็โอนแล้วก็ อะไรอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็โบโลน่าแล้วก็น้ำแล้วก็
โบโลน่า
ซีเรียล
ซีเรียล โอ้ตอนนี้เช้าแล้วนะครับสายแคมปิ้งก็ต้องทานอาหารเช้าพร้อมกับกาแฟร้อนๆตัวสาวน้อยมีโอวัลตินนะวันนี้ โกโก้ครันช์ โอ้โห แคมปิ้งทานอาหารเช้าแต่เช้าเลย อร่อยไหมคะ ชอบไหมเมื่อคืนเป็นไงนอนเป็นไง โอเคเหรอ
ไม่หลับเลย
<laughs>
ไม่หลับเลย
ไม่หลับเหรอนอนสดนอนกลนนอนกรนเลยนะไม่หลับนะ
ใช่เมื่อคืนอือหือ เครียดมาก
เครียดทำไมอ่ะ โบโลน่าครับอาหารเช้า
พอเห็นปะ จบเจอแล้วก็เออหลับไปเลย
หลับไปเลยนะเมื่อคืนนะ โอ้โห อ๋อกินอาหารใกล้หมดแล้วกินอาหารเช้าใกล้หมดแล้วอากาศดีไหมลูก กินอาหารเช้าแล้วก็ดูวิวธรรมชาติต้นกล้วยกำลังกล้วยน้ำว้ากำลังเป็น ลูกแล้วแล้วก็ฟังเสียง นกร้อง อืมธรรมชาติสวยงามข้างบ้าน
ป้าเห็นหลังคาไหมมันมันอยู่ด้วยนกหนึ่งตัว
ป่าบ้านเรามีพริกด้วยนะลูกเห็นนะมีต้นพริกกำลังออกลูกละ มีต้นพริกมีต้นมะนาว ต้นมะละกอป่าบ้านเราสวยเลยกินได้ด้วย จะเข้าสายแคมปิ้งเต็มรูปแบบแล้วนะมีแก้วน้ำด้วย
ต่อ
สองอัน เปิดได้ไง แก้วน้ำนี้ไปโรงเรียนนะเนี่ยแพงกว่าแก้วน้ำพ่ออีกนะเนี่ย แก้วน้ำหนูแพงกว่าของพ่อของป๊าป๊าอีกนะ โอ้ยตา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 ยมาเต็มจริงๆเลยตั้งแต่เด็กเลยเนี่ย งานใหญ่จริงๆนะวิ กินอาหารเช้าเสร็จก็ชิวๆนะคะ ระบายสีตุ๊กตา สายแคมปิ้งนี่ ชิลดีจริงๆอืม ระบายสีตุ๊กตาให้พี่ช้าง สองตัวดู
<laughs> นอนหลับอย่ามอง
นอนหลับเลย
นอนหลับ มันยังไม่มองเพราะว่านอนหลับ